Persona สาม เป็นเกมที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนของซีรีส์ Persona อย่างแท้จริง ในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ในขณะที่ซีรีส์ Persona ที่เป็นเกม spin-off จาก Shin Megami Tensei เดิมได้รับความนิยมจากผู้เล่น jrpg เป็นจำนวนมาก ทั้งในญี่ปุ่นและฝั่งยุโรป และก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า Persona อาจยังคงเป็นเกมที่ค่อนข้างเฉพาะกลุ่ม และยังไม่สามารถตีตลาดเป็นวงกว้างได้เท่ากับเกม jrpg ใหญ่ๆ ในยุคนั้น แต่แล้วในปี สองพันหก ด้วยการมาของ Persona สาม ที่ลงให้กับเครื่อง playstation ทู ตัวเกมถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก และแม้ว่าจะยังไม่อาจใช้คำว่า mass ได้ แต่ภาพรวมก็ต้องบอกว่า Persona สาม เป็นเกมที่ส่งให้ซีรีส์ Persona เข้าใกล้คำนั้นได้มากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ตัวเกมเข้าถึงผู้เล่นได้ง่ายขึ้น เป็นเหมือนการสร้างรากฐานที่แข็งแรงในด้านของระบบ gameplay ให้กับตัวซีรีส์ เรียกได้ว่าเกมภาคนี้เป็นดั่งผู้นำทางให้กับซีรีส์ Persona ในภาคต่อๆมา จนสามารถเดินทางไกลมาประสบความสำเร็จได้อย่างในปัจจุบัน แม้ว่าเราจะผ่านมานานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วก็ตาม แต่ Persona สาม ก็ยังคงตราตรึงใจเกมเมอร์หลายๆคน และพวกเขาเหล่านั้นก็ยังเฝ้ารอให้ Atlus หยิบเกมนี้ขึ้นมาปัดฝุ่นและนำเสนอใหม่อีกครั้ง ในปัจจุบันในยุคที่ค่ายเกมยักษ์ใหญ่ต่างหันมาเอาดีด้านการหยิบเกมในตำนานของตัวเองมาทำการรีเมค การที่แฟนๆของค่าย Atlus จะหวังให้ค่ายหยิบเกมที่ตัวเองรักมารีเมค คงดูเป็นฝันที่ไม่เกินตัวอีกต่อไป และแล้วฝันของพวกเขาก็เป็นจริง เมื่อในปี สองพันยี่สิบสาม Atlus ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า พวกเขาได้หยิบเกม Persona สาม ขึ้นมาทำใหม่อีกครั้ง และการกลับมาในครั้งนี้ พวกเขาตั้งชื่อเกมนี้ว่า Persona สาม Reload
君はね、確かにあの時私のそばにいた。
อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับว่า Persona สาม Reload เป็นเกมรีเมคที่หยิบเอา Persona สาม มาทำใหม่อีกครั้ง แต่ด้วยระยะเวลาที่ห่างกันกว่า สิบเจ็ด ปีนั้น การจะเอาเกมเก่าขนาดนี้มาทำใหม่แน่นอนว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง รวมถึงเดิมทีแล้ว Persona สาม ก็เป็นเกมที่มีภาคเสริมภาคย่อยออกมาค่อนข้างเยอะ วันนี้เราลองมาดูกันครับว่า Persona สาม Reload ยังคงนำเสนออะไรที่เป็นของเดิม และเพิ่มเติมอะไรที่เป็นของใหม่เข้าไปบ้าง โดยผมจะ list สิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมาเล่าให้ฟังนะครับ หากขาดตรงไหนไปและทุกคนคิดว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ ก็สามารถเสริมมาในคอมเมนต์ได้เลยฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เชื่อว่าวิดีโอนี้น่าจะมีเกมเมอร์ที่เพิ่งรู้จักกับซีรีส์ Persona มาชมกันเป็นครั้งแรกนะครับ เพราะงั้นนะครับ เรามาทำความรู้จักพื้นฐานไปพร้อมๆกันสักเล็กน้อยฮะ Persona สาม Reload นะครับ ยังคงยึดเนื้อเรื่องและ gameplay ในแนว อาร์ พี จี Turn Based เอาไว้เหมือนกับเวอร์ชันต้นฉบับ โดยผู้เล่นนะครับจะต้องป้อนคำสั่งเพื่อผลัดกันโจมตีกับศัตรู ซึ่งศัตรูแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็งที่แตกต่างกัน เราสามารถใช้ท่าที่ศัตรูแพ้ทางโจมตี เพื่อทำให้ศัตรูตัวนั้นล้มลงและเพิ่ม turn ให้กับเราได้ หรือหากศัตรูล้มทั้งหมดนะครับ ทีมเราก็สามารถออกคำสั่งรุมโจมตีแบบหมู่ได้ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้หากออกจากโหมดต่อสู้แล้ว เราจะได้ดำเนินเนื้อเรื่องผ่านการใช้ชีวิตประจำวันตามปฏิทินไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันในแต่ละวันก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆ และสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มเพื่อน รวมถึงจีบสาวได้อีกด้วยครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องย่อนั้น เราจะได้รับบทเป็นเด็กหนุ่มที่ต้องเดินทางกลับมาใช้ชีวิตเพียงลำพัง หลังจากที่พ่อแม่ของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และดูเหมือนว่าการใช้ชีวิตตามลำพังของเขาในหอพักนั้น จะไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาจะต้องพบเจอกับเรื่องราวสุดลึกลับ และเข้าร่วมกลุ่มกับเหล่านักเรียนในหอพัก เพื่อเผชิญหน้ากับความมืดในค่ำคืนที่มนุษย์ทั่วไปไม่สามารถหยั่งถึงได้ หลังจากที่ประกาศรีเมคเป็นที่เรียบร้อย คำถามแรกๆที่แฟนๆ อยากรู้กันมากที่สุดก็คือ Persona สาม Reload จะมีเนื้อเรื่องในส่วนของ The Answer ของภาค F E S ที่ออกจำหน่ายในปี สองพันเจ็ด หรือไม่ ซึ่งทางผู้กำกับอย่างคุณเรียวตะและโปรดิวเซอร์ใหญ่อย่างคุณคาซึฮิสะวาดะนะครับ ก็ได้ยืนยันกับทาง ไอ จี เอ็น ว่า Persona สาม Reload จะเป็นการรีเมคเนื้อหาในส่วนของ Persona สาม แต่เพียงเท่านั้น และจะไม่มีเนื้อหาในส่วนของภาค F E S รวมถึงตัวละครหญิงจากภาค Portable ก็ไม่มีด้วยเช่นกันครับ คุณโทโมฮิโร่นะครับที่รับหน้าที่เป็น Art Director ผู้ดูแลในส่วนของ ยู ไอ และก็โลโก้ของเกมเนี่ยบอกว่ามีการพิจารณาในการเปลี่ยนโลโก้ใหม่หลายครั้งมากๆนะครับ แล้วก็ได้มีการพูดคุยรวมถึงออกแบบโลโก้มากกว่า ห้าสิบ แบบ แต่ว่าทางคุณนิอิซึมะเนี่ยเป็นคนเบรกเอาไว้นะครับว่าต้องใช้โลโก้เดิมเท่านั้น โดยเขาให้เหตุผลไว้ว่าเดิมทีแล้วเกมที่จะเปลี่ยนโลโก้ใหม่เนี่ยอาจจะต้องเป็นเกมที่ไม่เหลือเค้าโครงเดิมหรือเหลือก็เหลือน้อยมากๆนะครับ แต่ว่าสำหรับ Persona สาม Reload แล้วเนี่ยยังคงเป็นเกมที่มีเค้าโครงเดิมของ Persona สาม เอาไว้เยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพวกเขาเลยตัดสินใจว่าโลโก้เนี่ยใช้เป็นโลโก้เดิม แต่ว่าเพิ่มคำว่า Reload เข้าไปก็พอฮะ แม้ว่าภาพรวมหลักๆของ gameplay จะยังคงเป็น อาร์ พี จี Turn Based เหมือนกับต้นฉบับนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่ารีเมคทั้งที atlus ก็ไม่ลืมที่จะปรุงเมนูเดิมด้วยวัตถุดิบใหม่ๆที่เลอค่ายิ่งขึ้นนะ พวกเขานะครับเลือกที่จะออกแบบตัวละครใหม่ทั้งหมด เวลาเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยส่งผลให้ art style เดิมดูเก่าอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาหลักนะครับ เพราะว่า Art Director ที่ออกแบบตัวละครเนี่ยยังคงเป็นคุณชิกิโนริโซอิจิมะนะครับผู้ออกแบบตัวละครในภาค สาม ดั้งเดิมนะ ซึ่งการปรับดีไซน์ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นเนี่ยคุณโซอิจิมะก็เรียกได้ว่าทำตัวละครทุกตัวเนี่ยออกมาทันสมัยอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยด้วยเช่นกัน อย่างเช่นปลอกแขนของกลุ่มเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ด้วยเช่นกันครับ ในส่วนของ ยู ไอ เนี่ยคุณโทโมฮิโร่ผู้ที่รับหน้าที่เป็น Art Director ในการดูแลเรื่อง ยู ไอ โดยเฉพาะนะครับ โดยเขาคนนี้เนี่ยอยู่เบื้องหลัง ยู ไอ ของ Persona ห้า และ Persona ห้า Royal ด้วยนะ โดยทางเขาเนี่ยบอกว่าเขาตั้งใจและทุ่มเทกับการลงรายละเอียด ยู ไอ มากๆนะครับ ซึ่งหากเทียบกับของ Persona ไฟว์ แล้วเนี่ย Persona ไฟว์ อาจจะเป็นเกมที่ค่อนข้างดูป๊อปพังนะครับ รวดเร็วรุนแรง แต่สำหรับ Persona สาม แล้วเนี่ยมันต่างออกไปฮะ พวกเขานะครับตั้งใจออกแบบภายใต้แนวคิด Sea of Soul ที่ต้องการสื่อถึงความล่องลอย แล้วก็เป็นเงาสะท้อนภายในจิตใจของตัวเอกด้วยนั่นเองครับ ส่วนทางด้านคุณอิซึมะที่มาจาก Capcom นะครับ บอกว่าตอนที่รับดูแลโปรเจกต์นี้ใหม่ๆเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไม atlus ถึงทุ่มเวลาและงบให้กับ ยู ไอ ขนาดนี้นะครับ แต่เมื่องานออกมาแล้วเนี่ยจึงเข้าใจฮะ เพราะว่าภาพรวม ยู ไอ ของ Persona เนี่ยต้องบอกว่ามันดูดีจริงๆนะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดเลยครับ แน่นอนว่าเมื่อมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ตัวละครรวมถึงปรับเปลี่ยน ยู ไอ แล้วเนี่ยยังไงซะกราฟิกและฉากก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับ ในยุค พี เอส ทู เนี่ยแน่นอนว่าตัวละครยังมีขนาดที่ผิดสัดส่วน นั่นจึงทำให้การออกแบบฉากต่างๆเนี่ยต้องผิดสัดส่วนตามกันไปด้วยนะ แต่ในปัจจุบันนะครับสามารถทำตัวละครที่มีสัดส่วนปกติได้แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับทางทีมงานเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องออกแบบฉากใหม่ทั้งหมด ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะว่าทีมงานบอกว่าการที่ปรับปรุงฉากใหม่ทั้งหมดเนี่ยยังไงซะเราต้องเก็บบรรยากาศเดิมเอาไว้ด้วยนะครับ หากฉากสมจริงเกินไปก็อาจจะทำให้บรรยากาศเดิมๆเนี่ยเสียไปด้วย นอกจากฉากในเมืองเนี่ยฉากในดันเจี้ยนทาทารัสเองก็ต้องปรับปรุงด้วยเช่นกันให้เหมาะกับยุคสมัยที่สุดนะฮะ ในภาคดั้งเดิมสถานที่หลายๆที่มีไว้แต่ไม่ได้ใช้ แต่สำหรับภาคนี้ทีมงานพยายามขยายความสามารถของสถานที่พวกนั้นอย่างเช่นห้องครัวและดาดฟ้าของหอพัก ที่สามารถเข้าไปทำกิจกรรมประจำวันอย่างการทำอาหารและทำสวนได้ หรือที่อื่นๆก็สามารถไปทำกิจกรรมได้อีกมากมายครับ ซึ่งตรงนี้นะครับช่วยเพิ่มความสนุกในการสร้างสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆได้มากยิ่งขึ้นแน่นอน และอีกหนึ่งสิ่งที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับคือภาคนี้เราสามารถเข้าไปสอดส่องห้องส่วนตัวของเพื่อนๆเราบางคนได้ด้วยครับ เดิมทีแล้ว Persona สาม ภาคต้นฉบับ หากเราลงดันเป็นระยะเวลาที่นานเกินไป จะส่งผลให้ตัวละครของเรานั้นเกิดความเหนื่อยล้า หรือบางทีบางวันก็อาจมีการสุ่มอาการป่วยขึ้นมาด้วยเช่นกัน ซึ่งในภาค Reload นี้ตัวเกมจะตัดระบบนี้ออกไปทั้งหมดครับ โดยทางด้านผู้กำกับของเกมเนี่ยบอกว่าแม้ระบบเหนื่อยนั้นจะเป็นระบบที่ทำให้ Persona สาม มีเอกลักษณ์นะครับ แต่ว่าหากมาคิดอิงกับระบบปฏิทินแล้วเนี่ยมันค่อนข้างมีความขัดแย้งกันอยู่พอสมควรครับ อย่างอาการป่วยเองก็เช่นกันนะครับ ในเมื่อมันมาในระบบของการสุ่มเนี่ยถ้าเกิดเราป่วยขึ้นมาทีนะครับแผนที่เราวางไว้ก็จะพังด้วยกันทั้งหมด ซึ่งมันทำให้เกมเนี่ยดูยากเกินไป แล้วก็ทำให้ความสนุกของเกมเนี่ยลดลงด้วยครับ ทีมงานนะครับบอกเสริมต่ออีกว่าในสมัยก่อนเนี่ยเกมไม่ต้องการให้ผู้เล่นเคลียร์ดันให้เสร็จเร็วเกินไปนะครับจึงคิดค้นระบบเหนื่อยเนี่ยมาเบรกผู้เล่นเอาไว้ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย insight ของผู้เล่น ผู้เล่นคือต้องการเคลียร์ดันให้เสร็จไวๆเพื่อที่จะออกไปโลดแล่นกับการทำ social link และทำกิจกรรมอื่นๆนั่นเองครับเพราะงั้นนะครับตรงนี้ทีมงานก็เลยพยายามที่จะปรับให้เกมเนี่ยเข้ากับยุคสมัยมากที่สุดครับ ในส่วนของ Social Link นะครับจะมีการเล่าถึงเหตุการณ์ใหม่ๆของตัวละครต่างๆนะครับเช่นในภาคต้นฉบับเนี่ยเราจะไม่สามารถทำ Social Link กับตัวละครชายได้ใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นนะครับเขาให้เราเน้นไปที่การจีบสาวนะแต่สำหรับภาค Reload นะครับเราสามารถสร้างสัมพันธ์กับเพื่อนๆตัวละครชายได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งตรงนี้คิดว่าเราอาจจะได้เห็นฉากใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในภาคต้นฉบับครับและนอกจากนี้นะครับจะมีการเพิ่มระบบ Link Episode เข้ามาด้วย โดยเท่าที่ผมตีความเนี่ยมันน่าจะอารมณ์คล้ายๆกับการทำ quest เสริมนะครับ เป็นพวก side story ของเพื่อนๆเราบางคน ซึ่งจะเด้งขึ้นมาให้เราเนี่ยร่วมทำกิจกรรมและไขปริศนาไปกับพวกเขาครับ ถ้าเราทำสำเร็จนอกจากจะได้เนื้อเรื่องอีกมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วเนี่ย ก็ยังจะได้ผูกสัมพันธมิตรกับเพื่อนของเราอีกต่างหากนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกับ Social Link นะ ในโหมดต่อสู้นะครับจะมีการเพิ่มหลอด skill ขึ้นมาใหม่นะคือมันเรียกว่าหลอด Turkey skill นะครับผมขอเรียกมันง่ายๆว่าหลอดท่าไม้ตายแล้วกัน โดยตัวละครของเรานะครับสามารถเพิ่มหลอดนี้ได้ด้วยการโจมตี ไม่ว่าจะเป็นในการโจมตีปกติ หรือการใช้ persona โจมตีก็ตามครับสำหรับท่าไม้ตายของแต่ละคนเนี่ยในทีมเราก็จะมี skill ที่แตกต่างกันออกไปด้วยเช่นกัน ผมว่านะครับสำหรับใครที่เคยเล่นเกม อาร์ พี จี Turn Based มาก่อนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับระบบนี้กันบ้างนะเพราะว่าหลายๆเกมเนี่ยก็มีระบบเก็บหลอดเพื่อยิง skill นะครับ จริงๆแล้ว Persona สาม Reload เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนที่เยอะมากๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรอีกสารพัดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม cutscene นะครับ cutscene ใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน รวมถึงการเอา cutscene เก่าๆเนี่ยมาวาดใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น รวมถึงเสียงพากย์เนี่ยก็จะมีการพากย์ที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ พวก Social Link เนี่ยก็จะมีการพากย์เสียงพากย์เข้าไปด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของเพลงนะครับก็จะมีการเรียบเรียงเพลงใหม่รวมถึงเพิ่มเพลงใหม่เลยเนี่ยเข้าไปด้วย แล้วก็สุดท้ายนะครับพวกรายละเอียดยิบย่อยภายในเกมเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงด้วยเช่นกัน อย่างพวกคำถามของคุณครูในชั้นเรียนเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนด้วยครับ และนี่คือข้อมูลของ Persona สาม Reload ที่ผมเรียบเรียงมานะครับ จริงๆต้องบอกว่า Persona สาม Reload เนี่ยมีการปรับปรุงที่เยอะมากๆอย่างที่บอกไปนะครับ คือพยายามหยิบเอามาพูดให้มันกระชับที่สุดแล้วนะ กลัวว่าถ้าลงลึกมากไปกว่านี้นะครับ อาจจะทำให้มันยาวเกินไปนะ เอาเป็นว่าส่วนตัวผมนะครับ รู้สึกว่าการกลับมาในครั้งนี้เป็นการกลับมาที่ถูกที่ถูกเวลามากๆนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย Atlus มีวัตถุดิบที่ดีๆ อยู่เต็มมือไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ของทีมงานนะครับ ความประสบความสำเร็จสุดๆของซีรีส์ Persona นะ เพราะฉะนั้นหากหยิบเอาความสำเร็จเหล่านั้นนะครับ มาต่อยอดกับ Persona สาม ภาคที่เป็นดั่งตำนานของซีรีส์ Persona เนี่ย มันเป็นอะไรที่น่าคาดหวังสุดๆเลยฮะ อย่างไรก็ตามครับ เกมจะออกมาดีหรือไม่ เร็วๆนี้เราจะได้พิสูจน์ไปพร้อมๆกัน โดยตัวเกมเนี่ยจะวางจำหน่ายในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ บนทุกแพลตฟอร์ม ยกเว้น Nintendo Switch สุดท้ายนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชม ทั้งแฟนเกมซีรีส์ Persona และเกมเมอร์ที่ไม่เคยรู้จักซีรีส์นี้มาก่อน มีความเห็นอย่างไรบ้างครับกับ Persona สาม Reload ชอบไม่ชอบยังไงสามารถลองแชร์มุมมองของคุณมาในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชม ก่อนจากกันไปรบกวนกด sub กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ